สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ พบกับแม่หญิงสุรีนินช้าง
เอ๊
วันนี้นะคะ น้องลิดาด้วยใช่ไหมคะ วันนี้มาให้อาหารน้องเมตตามหาเฮงกันนะคะ พร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
พร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
มองกล้องสิพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
โอเค เมตตานอนลงนอนลงหล่ะนอนลงลงนอนลงนั่งลงเออเดี๋ยวนี้รูปภาษามาเลยนะเร็วๆลินดา
ไปกับคุณแม่ค่ะ
มามาอ่ะลินดาหยิบเร็วหยิบให้น้องเมตตานะคะโอ้ยดูค่ะ
โอ้
ปิ้นใหญ่เลยนะคะ โอ้โหโอ้โห อร่อยเนาะเมตตาเนาะอ่ะอ่ะหยิบเร็วโอ้เมตตาบอกว่าชอบมากเลยนะคะ
<laughs>
แตงโมนะคะ ชอบแตงโมฟินๆเลยจ้าโอ้โหอ่ะเอออืมอร่อยเนาะฟินเนาะฟิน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 ค่ะโอ้โหเมตตาฟินมากเลยนะคะกินแตงโมนะคะ โอ้โห เด็กดี เด็กดี โอ้โหค่อยๆกินนะอ่ะ
ว้า
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไรจ้า
นั่งเราว่างั้น
เอาแค่น้องลูกนี้ โอเคกินแตงโมกับน้องเมตตากับเอ่อน้องลินดานะคะ เอออ่ะอีกอ่ะอ่ะอ่ะเร็วๆเมตตาเขากินเร็วนะบอกให้อ่านี่นี่ <laughs> คนนี้ก็กินยัดเอายัดเอาเลย
ว้า
ยัดเอายัดเอา โอ้เนาะอืม
ตกใจ
อืมอืมอืมอ่ะลินดาเร็วๆให้เนาะอืมอืมอืมโอ้เมตตาแบบว่าไม่ไหวแล้วขาสั่นแล้วอ่ะยืนกินแล้วกันเนาะอ่ะไม่เป็นไรยืนกินอ่ะขาสั่นอ่ะอ่ะอ่ะถือให้เมตตาเร็ว
โอ้ ลูกแล้วลูกแล้ว
ไม่ถือตะมูอ่าจ้าอ่ะเมตตาอร่อยเนาะฟินฟินเนาะลูกเนาะอร่อยเนาะจ้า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 โอเค เดี๋ยวไปให้มหาเฮงต่อมหาเฮงรออยู่จ้า มหาเฮงรออยู่จ้ามหาเฮงรออยู่จ้าเดี๋ยวไปให้พี่มหาเฮงก่อนไปมหาเฮงเนาะอ่ะมหาเฮงสวัสดีครับสวัสดีครับผมเร็วครับผมนอนลงก่อนนอนลงก่อนนอนนอนลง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 
เอาหัว
เออนอนลงอืมโอ้
อืม
อ่ะอ่ะดินดับยังข้างไม่มาอ่ะมาอ่ะเออเอายังไม่ทันได้โดนมหาเฮงเลย
ตกใจ
ตกใจทำไมเล่าเหรอให้มหาเฮงไงลูกเนี่ยอ่ะ
อ้ามา
อ่ะ อ่ะอ่านี่ให้แตงโมมหาเฮงนะคะมหาเฮงก็จะได้รักเนาะน้องลินดาก็ช่วยแม่เลี้ยงช้างด้วยนะคะ ทุกคนอ่าอ่ะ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 ยิบยิบเอออ่ะให้อีกอ่ะให้อี อ่ะ อืม กิน กินอยู่ค่ะใจเย็นๆมหาเฮงก็จะกินช้านะจ๊ะ
หมดหมดแล้ว
อ่ะหมดแล้วหมดแล้วอ่ะ มีมือ
เย้
มีมือมาขโมย อ่ะหยิบสิให้เขาสิ
อืม
ให้มหาเฮงสิ
อืม
เอออ่ะให้อีกอ่ะ ให้มหาเฮงเลย เอออ่ะ เก่งมาก <laughs> เออเออโอ้เห็นไหมวางให้โดนสิลูกหกหมดแล้ว วางให้โดน เอออ่ะ กินแตงโมกับมหาเฮงนะคะ ทุกพี่ทุกคน อร่อยอร่อยฟินฟินกับพวกเรานะคะ ทุกคนจ๋าท่านใดที่ชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้แล้วพวกเราขอไปก่อน บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะเลย บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย นี่เอาแตงโมเหน็บไว้ตรงงาด้วยนั่นเนี่ยดู
อืม
เหน็บไว้ตรงงาเออ